สุดยอดมากนะฮะมาดูกัน ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้ความฮอตต้องยกให้กับ 2 หนุ่มขวัญใจสาววายนะฮะอย่างไบร์ท วชิรวิชญ์และวิน เมธวินครับที่กำลังมาแรงฉุดไม่อยู่จริงๆ ทั้งคู่เนี่ยก็มีแฟนคลับมากมายทั้งในประเทศไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยล่าสุดครับ แฟนคลับชาวจีนทำเซอร์ไพรส์หนุ่มวิน ก็ทุ่มเงินเนี่ยเช่าป้ายโฆษณา บนหน้าจอขนาดใหญ่บริเวณศูนย์การค้า MBK ครับ
โดยป้ายนะคะจะขึ้นตั้งแต่ 9 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 22 พฤษภาคม ฉาย 30 วินาที 100 ครั้งต่อวัน ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาจนถึงเที่ยงคืน เพื่อเป็นการแสดงถึงความรัก และให้กำลังใจที่แฟนคลับชาวจีนมีให้หนุ่มวิน นี่ก็เป็นเพียงแค่เล็กน้อย ยังมีให้รอดูอีกเพียบ
มาที่หนุ่มไบรท์กันบ้างดีกว่านะครับ ต้องบอกว่าฮอตไม่แพ้กันไม่ว่าจะเป็นส่วนของยอด Follow ก็พุ่งแซงหน้าใครหลายคน นอกจากนี้ก็มีแฟนคลับไทยที่เตรียมกรี๊ดกันแล้วนะครับยังมีแฟนคลับชาวต่างชาติโอ้โหตามมาไม่แพ้กัน เช่นเดียวกับแฟนคลับชาวเวียดนาม ถึงกับรวมเงินกันซื้อดวงดาว บนท้องฟ้าให้เลยนะฮะ แล้วก็ตั้งชื่อเอาไว้ก็ตามชื่อ Account ของหนุ่มไบรท์ใน Instagram เลยนะฮะ คือ bbrightvc นั่นเองนะครับ ก็เพื่อเป็นตัวแทนสื่อถึงความรักที่มีให้กับหนุ่มไบรท์คนนี้
แม้จะมีเรื่องดีๆนะคะ แต่ก็ยังมีประเด็นดราม่าขึ้นจนได้ หลังเจ้าตัวถูกจับสังเกตจากกรณีที่มีคนออกมาแฉถึงเรื่องของพระเอกซีรีส์วายเชิดใส่นักแสดงสาวสอง มองหัวจรดเท้าก่อนไม่ขอร่วมเฟรม ยังบอกอีกว่ากำลังดังไม่น่าดูถูกเพศทางเลือกหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตนะคะให้ความสนใจเข้าไปส่อง IG ของทั้งสองหนุ่ม ก่อนจะพบว่าปุ๋ย นิทัศน์ได้มีรูปคู่กับหนุ่มวินเท่านั้น โดยในแคปชั่นนะคะยังเขียนข้อความประมาณว่า จากวันนั้นถึงวันนี้มีโอกาสได้เจออีกครั้ง น้องวินยังคงน่ารักและมารยาททางบ้านน้องสั่งสอนได้ดีมากๆ love เลยอะ น้องทายคั่นกู โดยไม่เห็นแม้แต่วี่แววรูปคู่กับหนุ่มไบรท์ก็เลยทำเอาชาวเน็ตต่างสงสัยว่าจะเป็นหนุ่มไบรท์หรือเปล่า งานนี้ก็ต้องรอเจ้าตัวออกมาตอบค่ะ